คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยค่ะพิเศษปกติ VIP งวดประจำวันที่ 11 เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเนาะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะมาดูนะคะ ผลของวันที่ 10 ค่ะเพื่อนๆพิเศษนะคะออก5 2 1นะคะแล้วก็97นะคะ21เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เข้าเป็นตัวกลับเนาะ97ก็เข้านะคะเป็นตัวกลับนะคะ ส่วนท่านไหนที่รูดเลข9นะคะก็เข้าอยู่แล้วเนาะมาดูรอบปกติค่ะเพื่อนๆ9 7 9นะคะแล้วก็82นะคะ79นะคะเราเข้าตรงๆเลยนะคะตัวกันเนาะเข้าตรงๆ82ไม่เข้านะคะมาดูรอบ VIP ค่ะ1 2 4นะคะแล้วก็8 5นะคะ หลุดนะคะทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะเราเข้า ตรงๆก็คือ79นะคะเพื่อนๆคะเรามาดูของวันที่11กันต่อนะคะ สูตร1เลขกำลังวันหวยออกวันศุกร์นะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลข8 6 4 1 3 7แล้วก็0นะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางค่ะเพื่อนๆเด่น1กับ3นะคะ เลข1มี1001 1331 1441 1661นะคะเลข3มี30 34 36ตัวสุดท้ายก็คือ3883นะคะ ตัวกันนะคะทุกคน กันเลข4นะคะตรงนี้เนาะ มี40 41 46อันนี้47นะคะเพื่อนๆแล้วก็48ค่ะ40 47 46แล้วก็48นะคะ มาดูเลขที่ต้องชอบกันต่อนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะเพื่อนท่านไหนที่ ชอบตัวเดียวกับต้อมนะคะก็ตามได้เนาะต้อมชอบ07นะคะ43นะคะ76ค่ะและตัวสุดท้ายเนาะ18นะคะสำหรับสายวิ่งรูดค่ะเพื่อนๆสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข1รูดเลข3นะคะ ต้องจะเน้นให้ทุกท่านนะคะ เนาะเน้นให้5ชุดค่ะ 1331 1661 3663 3883และตัวสุดท้ายนะคะ4774นะคะเพื่อนอย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะวันนี้ต้อมพารวยนะคะขอจบคลิปและขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย